มีคำถามมาถามเพื่อนๆค่ะ ภายในระยะเวลา ห้า นาที ถ้าคุณเห็นแบงค์พันหล่น กับเหรียญหล่นอยู่ คุณจะเก็บอะไรก่อนคะ จะรีบเก็บแบงค์พันก่อน เก็บเหรียญใช่ไหมคะ ดังนั้นก่อนที่คุณจะขายสินค้า คุณควรจะดูก่อนว่าสินค้าตัวไหนให้กำไรเยอะที่สุด หลังจากนั้นก็เลือกคุณภาพสินค้า เป็นตลาด niche market หรือเปล่า เพราะถ้าเลือกตลาด mass ลูกค้าก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกยี่ห้ออื่นก็ได้ค่ะ ถ้าไม่ซื้อกับคุณ เขาก็ไม่สามารถไปซื้อที่อื่นได้ ถ้าไม่กินก็ต้องทรมาน อาจจะต้องถึงขนาดผ่าตัด หรืออาจจะกลายเป็นมะเร็งก็ได้นะ แล้วสินค้านั้นต่อยอดให้ลูกค้าคนนั้นน่ะสามารถทำธุรกิจต่อได้หรือเปล่า มีพรีเซนเตอร์หรือเปล่า มีงานวิจัยไหม บริษัทมั่นคงไหม สามารถจำหน่ายทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศได้ หากคุณยังเลือกสินค้าไม่เจอ คุณสามารถปรึกษาฮงได้นะคะ และอย่าลืมนะคะ กดใจ เม้ม แชร์ เพื่อส่งต่อข้อมูลดีๆ แล้วก็ได้รับข่าวสารที่ไม่พลาดนะคะ แอดไซน์เลย